สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็แจ้งเตือนรอบดึกนะครับตอนนี้ก็ ตรวจพบกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังปกคลุมในส่วนของ อีสานล่างนะครับอีสานตอนใต้นะครับประกอบไปด้วยศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีนะครับ ก็แล้วก็มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับก็ฝนกำลังตกในส่วนของจังหวัด ใน เขตอีสานตอนล่างนะครับฝนถล่มอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังเคลื่อนที่ ไปทางด้านตะวันตกนะครับก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ณเวลานี้นะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับ เมื่อดูจากลักษณะฝนเนี่ยค่อนข้างจะตกหนักนะครับมีสี แดงออกเหลืองนะครับ ก็ฝนมาจากศรีสะเกษแล้วก็เข้ามาทางด้าน อุบลราชธานีนะครับ จากศรีสะเกษเข้ามาอุบลนะครับ ตอนนี้จังหวัดอุบลแล้วก็อำนาจเจริญบางส่วนนี่ก็ ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ ซึ่งเมื่อดูในส่วนของ กลุ่มเมฆนะครับก็จะเห็นนะว่าเป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับที่กำลัง ปกคลุมอยู่ณเวลาดึกนี้นะครับจะเห็นว่านี่นะครับเป็นกลุ่มฝนที่กำลัง ตกนะครับก็เป็น ในส่วนของจังหวัด อุบลราชธานีเป็นศูนย์กลางหลักนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยศรีสะเกษแล้วก็อำนาจเจริญยโสธรนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ออกไปด้านชายแดนนะครับซึ่งก็น่าจะตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับนี่คือกลุ่มฝนกลุ่มแรกนะครับในค่ำคืนนี้ ที่เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จังหวัดอื่นนะครับก็ พบกลุ่มฝนนี่นะครับอยู่โซนนี้นะครับ ตรงแพร่นะครับ อีกจังหวัดหนึ่งก็คือแพร่นะครับในค่ำคืนนี้ ฝนก็กำลังตกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับ ในส่วนของจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มจังหวัดหนึ่งนะครับนี่นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่แล้วก็ ไปด้านเชียงรายนะครับจากเชียงใหม่ขึ้นไปเชียงรายนะครับก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่พอสมควรที่กำลัง กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่ตรวจเจอในรอบดึกนะครับท่านผู้ชมก็ หลายๆพื้นที่ก็มีฝนนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับจันทบุรีนะครับจันทบุรีก็เจอกลุ่มฝนกลุ่มเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มฝนรอบดึกนะครับที่กำลังตกนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็ยังอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่นะครับตก แช่นานนะครับ ยะลายะลากับปัตตานีนะครับที่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับหลักๆนะครับที่หนักสุดน่าจะอยู่ตรง นี้นะครับอีสานตอนล่างนะครับ เหนือบนแล้วก็อีสานตอนล่างที่ฝนกำลัง กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับก็ น่าจะได้น้ำพอสมควรนะครับแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับ ที่สำคัญนอกจากจะมีฝนแล้วก็มียังมีลมแรงนะครับ อุบลราชธานีพิบูลมังสาหารไปศรีเชียงใหม่ด้วยนะครับ เข้าทางด้านเฉียงไปทางด้านอำนาจเจริญนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ที่จังหวัด ภาคอีสานตอนล่างณเวลานี้นะเวลาประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อัปเดตข้อมูลนะครับ เหนือตอนบนนะครับ ตอนนี้หลักๆก็คือจะมีกลุ่มใหญ่สุดก็คืออยู่เหนือตอนบนนี่นะครับ เหนือตอนบนแล้วก็ อีสาน ตอนล่างนะครับที่ฝนกำลังตกอยู่นี่นะครับ เหนือตอนบนอีสานตอนล่างแล้วก็ใต้สุดนะครับ ที่เป็น ที่เจอกลุ่มฝนนี่นะครับ เหนือตอนบนและอีสานตอนล่างแล้วก็ใต้สุดนะท่านผู้ชมมาดูใต้สุดนี่นะครับก็ นี่นะครับ แถวสะบ้าย้อยแถวปัตตานีนี่นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาค กลางนะครับก็ยังมีฝนที่กำลังเคลื่อนที่จากฝั่งพม่าน่าจะเข้ามาในคืนนี้นะครับแถว เพชรบุรีนี่นะครับ แถวเพชรบุรีแถวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโซนนี้นะครับน่าจะมีกลุ่มฝนที่กำลัง กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับน่าจะปกคลุมในส่วนของ ภาคตะวันภาคใต้ภาคกลางฝั่งตะวันตกในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะสวัสดีครับ